เสร็จก็อาจารย์ก็จัดชุดเต็มไปเตะที่แปดริ้วต่อก็โอ้โหเรียกว่า
แฟนบอลเนี่ยเป็นห่วงน่าดูเลยครับ
อ่าเป็นห่วงแล้วก็กระจายนะครับแล้วน้องๆก็โอ้โหเรียกว่า อย่างที่บอกน้องๆก็อยากเอาแชมป์ที่นี่เพราะพวกเขาก็เคยเป็นแชมป์รายการนี้เมื่อสองปีแล้วรุ่นเจ้ามิก
ใช่ครับ
รายการนี้โรงเรียนหมอนทองวิทยา ส่งทุกปีประจำแล้วส่งในรุ่นของประชาชนทั่วไปแต่ว่าเอาเด็กสิบเจ็ด
ส่งทุกปีครับ
สิบแปดปีส่งแบบนี้ทุกปีนะเป็นงานประจำปีของโรงเรียนสาวของสิบแปดจัดมาปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบหก
ก็เด็ก เด็กๆพวกนี้นี่เดินสายรับกันดูกับประชาชนทั่วไปตลอดนะครับแม่ ได้ฝีมือดีถึงขั้นไปเล่นในเจ็ดสีได้นะก่อนจะไปทัวร์นาเมนต์เจ็ดสีก็อุ่นเครื่องกันที่นี่เลยครับแม่ เอาละครับเดี๋ยวมาชมเกมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองกันระหว่างซารีนาสั่งลุยครับได้ลูกเคลียร์ก่อนครับ ซารีนาสั่งลุยในชุด สีส้มครับล้อไกลๆครับแม่ไม่ผ่านเจ้ากอล์ฟครับ บอลได้อยู่ที่ทางด้านบางบางนูด สุทธิพงษ์และเล็กมาที่เจ้าเตวรกรครับแม่ลงเป็นตัวจริงเลยครับมาที่เจ้ายักษ์ครับ นพดลเรียบร้อยมาที่สุทธิพงษ์ สุทธิพงษ์เปิดทะแยงมามีป้อมค้ำอยู่ข้างบนครับแม่แต่งระกแต่งกิ้วครับหมายเลขสิบสี่ เดินบีบบนเลยครับนี่ครับโอ้โหดูครับไปเล่นสิบเอ็ดคนมาจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมันลงมาลุยกันต่อแล้วจังหวะนี้วรากรช่างเขียนดีโอ้โหยังอยู่และแถวสองเก็บได้ที่ทางด้านวรากรวรากรยกมาทางริมด้านฝั่งซ้ายแต่งกิ้วโอ้โห โก้ โก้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  ฮีบาราโก้
ฮีเบกา
ฮีบารากา
ฮีเบโก
ฮีบาราโก้โก้โก้โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทางด้าน เจ้าแตงกิ้วครับชื่ออะไรเอ่ย ปัณวัฒน์ครับเจ้าปัณวัฒน์ครับแม่หรือชุกรอนชุกรอนครับแม่สับด้วยขวาเสียบเสาเข้ามาเลยครับแม่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วทางด้านหมอกระบอกทองก็บอกทางด้านสารินาสั่งลุยไปแล้วช่วงต้นเกมเท่านั้นเท่านั้นโอ้โห ทักทายหนักๆของทางด้านเด็กๆหมอนทองวิทยาครับดูครับโอ้โห
เอาไงแล้ววะโชว์วะเฮ้ยมา
เอากันละว่าเอากันละเว้ยจังหวะนี้ของด้วยขวา นี่มีศิษย์เก่าหมอนทองด้วยนะครับสำหรับทางด้านจะโชกุลนะอัครพลผลเจริญครับลูกศิษย์ของอาจารย์สกลนะที่เล่นให้กับทีมทางด้าน ซารีนาสั่งลุยครับมาที่หมายเลขสิบของด้านซารีนาลากคืนมาที่อัครพลผลเจริญครับเจ้าโชกุลเอียบถ่ายบาที่หมายเลขสิบเอ็ดโชกุลมองหาเพื่อนอยู่ต่อคุณฝ่ายตามหลังแล้วอย่างไรนพดลนพดลเก็บได้จังหวะนี้พลิกและจิ้มมาที่เตวรากรช่างเขียนดีมาที่เจ้าป้อมเจ้าป้อมแล้วไงอัคนีผ่าเสียบอลมาที่ดังซารีนาสั่งลุยครับแล้วก็ขอคืนมาซารีนานี่ต้องบอกว่าพลิกนรกเข้ามาเหมือนกันนะครับเอาชนะจุดโทษทางด้าน มิราชอบมาครับสุดมันเหมือนกันครับเสมอในเกมสี่ต่อสี่มาอยู่ที่ทางด้านแตงระแตงกิ้วแตงกิ้วปานวัดเปิดบอลมาโอ้โหลึกเลยออกหลังไป นี่ครับผู้ทำประตูขึ้นนำมาทางด้านหมอนทองวิทยาครับของในขวาสุดสวยเสียบสามเหลี่ยมเข้าไป
บอกแอดแบนเว็บหน่อย
แอดมินครับ เว็บแปะกันยับเลยตอนนี้โอ้โห
แปะยังไงวะมันยุ่งอะไรกับเพจกูเนี่ย <laughs> เออของเราไม่มีนะครับเออส่วนมากส่องแต่หนังโป๊ก เอออะไรก็ไม่รู้นะ
โอ้โห
เออวันนี้มาเว็บพนันมาได้ไงวะงงไปหมดนะเดี๋ยวมันโดนแบนโดนอะไรยุ่งไปหมดนะ
แล้วมันแปะทุก นัดเลยแม่คนดูสามสี่ร้อยมันก็แปะแม่
ขอความเหานะเคาะด้วยครับมาดูกันต่อนะครับทางด้านหมอนทองวิทยาหมอนทองวิทยาบอลมาลูกนี้กรรมการว่าเป็นลูกอะไรนะ
ลูกสกรีนครับเตือนผู้เล่นหมายเลขสิบของด้าน
อ่าน้องขอโทษน้องขอโทษพี่ขอโทษน้องน้องพี่แค่แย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 ่นะ
สั่งลุยครับ
<laughs> มาดูกันต่อติดได้อะไรคนนี้อะไรเรียบร้อยนะหรือใช่บอกว่านพดลเรียบร้อยนามสกุลเรียบร้อยนะครับแล้วหวยวางยาวๆลูกนี้แต่ยังไม่ผ่านดังด้านซารีนาสั่งเลยจัดไว้แต่ทางด้านหมอนทองก็เคลียร์บอลทิ้งออกไปเป็นลูกทุ่มของซารีนาสั่งเลย
นภดลครับนภดล เหยียบทุ่มมานี่หมายเลขสิบแปดแล้วเบิร์นมาทางขวาหมายเลขสิบขวบจีไปถึงเส้นหลังแล้วหักได้แล้วขอด้วยซ้าย ยังอยู่กับบังกอบแม่ ขวาไว้ได้เจ้าฝากอบแล้วแม่
ทุ่มกลับมาให้เซนเตอร์ตัวสุดท้ายไหลต่อกลับมาให้เซนเตอร์ตัวสุดท้ายกว่าแล้วเราบอลต่อขึ้นมาทางด้านเซนเตอร์ของเซนเตอร์หมายเลขแปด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 ลูกนี้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วลองยิงไกลๆลูกนี้ยังติดอยู่ที่หมอนทองวิทยาโต้กลับเร็วหมอนทองวิทยาลงให้เตวรากรมาเองเลยไล่กัวจีตั้งไปเดี๋ยวไม่มาเจ้าโชเจ้าโชจะบอลไม่ได้ลูกนี้งัดบอลไปกันมาไปแล้วกัวจีตั้งไปไปแล้วเจ้าโชเจ้าโชมาเองลองลูกนี้โอ้ย
เหินข้ามข้ามหลังไป โอ้โหแม่เกมไวครับแล้วก็เรียนผู้ชมด้านข้างสนามนะครับต้อง save ตัวเองด้วยนะครับแม่เพราะว่ารันเวย์นักกีฬามันมีน้อยนะถ้าพุ่งไปชนเนี่ยจะได้รับการบาดเจ็บได้นะครับไงก็ต้อง ระวังด้วยฟุตบอลอยู่ทางด้านไหนครับฟุตบอล
บอลครับบอล ช่วยเก็บบอลด้วยครับฟุตบอลอยู่นี่อยู่ข้างหลังนี่ครับอ่า
ทางด้านหลังทางด้านหลังประตูนี้ครับ
บอกเลยว่าคืนมาเยอะแบบนี้ครับบอลหายไปลูกนึงนะครับแต่ผมขออย่าลักผมกลับเลยนะ วางยาวๆต่อมาจะนาตักมาต่อกลับมายังติดอยู่ที่อยู่ที่ไม่สรีนาสร้างเลยโดนสกัดออกไปเป็นลูกทุ่มของทางด้านสรีนาสร้างเลย
ขอ ลูกบอลครับลูกบอลครับโอ้โหตอนนี้โฟกัสที่เกมอย่างเดียวเลยครับเด็กเก็บบอลก็ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ไปดูไปอยู่ในงานกันหมดแล้วหรือเปล่า โอ้เด็กขึ้นขึ้นเวทีกันหมดแล้วตอนนี้
ยูเว้ยยูเว้ยดูแลบอลด้วยเว้ยยูเว้ย
ผมมานี่ผู้รักษาประตูของด่านซารินาสั่งลุยมองหาเพื่อนแล้วเปิดยาวๆมาแล้วก็ขึ้นได้ครับแล้วเก็บได้ที่หมายเลขสิบเอามาลงสวนเลยทีเดียวแล้วตอนนี้เจอในการสามด่านด้วยกันอย่างไรมองรอเพื่อนอยู่แล้วขยับโยกไปแล้วลูกนี้ผู้เสียไม่ลูกฟาว
ว้าว
ฟาวของสุทธิพงษ์และเล็กครับแม่นี่ครับภาพสวยงามก็ขอโทษขออภัยกันไปครับแม่เกมการแข่งขันกีฬานี่มันต้องมีการปะทะกันครับฟุตบอล
ขอโทษครับพี่ก่อนนะครับพี่
โอ้โหดันเวซ้ายนี่ผมหันไปไม่เห็นอะไรเลยครับมืดตึ๊บเลยฮะ
<laughs>
ฟรีคิกของด้านซารินาซังลุย นี่ครับเหตุการณ์มันจะไม่ปกติตอนหมอนทองลงเนี่ยฮะโอ้โหมันเต็มไปหมดครับ ฟรีคิกของซารีนาไม่ผ่านหัวนภดลครับแม่เคลียร์ทิ้งออกไปเป็นลูกทุ่มของด้านซารีนาซังลุย
เนี่ยบางนูตก็มีคนนี้นะครับคอยรับเคาะแทนครับจะอัดหัวมั่งอัดตูดมั่งตัวยุงไปหมดนะ
นี่ขาดเจ้าซีนะกัปตันทีมนี่ได้รับอาการบาดเจ็บเต็ง ที่เข่าเมื่อวานนี่ก็ยังไม่ผ่านความฟิตนะครับก็ต้องก็พักไปก่อนครับแล้วขยับมาจังหวะนี้เจ้าเตควบไปแล้วจังหวะสวนของดานหมอระกบอลทองอัคนีอัคนีมาที่แตงระกแตงกิ้วครับแล้วแทงมาโอ้โห แรงเกินไปครับลูกนอกหลังไป แตงกิ้วปันวัฒน์ครับ ก็วันนี้ก็ไปได้อันดับที่สองนะในโซนทางเศร้านะครับแต้มเท่ารานาวีนะ แพ้ประตูได้เสียอย่างน่าเสียดายครับไม่ได้เป็นตัวแทนในภาคนี้ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมีรายการเล่นเราเรื่อยๆครับงานหมอนทองเนี่ย
ไอ้จอยระวังนะครับโดนบอลร่วงไม่รู้ตัวนะ
ลูกทุ่มของทางด้าน
หมอนทองวิทยา
หมอนทองวิทยา ทางซ้ายนี่เราต้องนั่งเทียนภาคแล้วนะเพราะว่าเรามองอะไรไม่เห็นเลย
อ่าหลับตาครับอ่าเดี๋ยวผมดูครับอันนี้ครับอ่าหมายเลขแปดหนุนเกมต่อกับหมายติดที่นี่ทางด้านสนาต่างเลยหมายเลขสิบจับบอลไว้ด้วยหน้าอกแล้วไปแล้วครับลองดวลกันหมายเลขสิบแล้วงัดบอลแต่ยังไม่พลาดบางนูดบางนูดไหลเรื่อยๆต่อกลับมามาแล้วเจ้าป้อมป้อมไหลได้แตงกิ้วแตงกิ้วแตงกิ้วทะแยงต่อมาให้เจ้านาวเจ้านาวจับบอลเอาไว้แล้วคืนบอลกลับมาเจ้าป้อมเจ้าป้อมลูกนี้เวลาก่อนโอ้ยไม่หายไม่หายนะเอ้ยบาง
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับแม่
เว้ยเอาหน่อยเว้ยบางที
โอ้โห แม่ super save ของผู้รักษาประตูด้านซารีนาครับนี่ซารีนาผ่านมาได้รอบนี้ต้องชมแกเลยครับแกพาเข้ามาครับแม่สุดเหนียวผู้รักษาประตูของทางด้านซารีนาสั่งลุยกับบางนีนะ แม่ โอ้โหเจ้าเตครับยืนแปลกโค้งๆเลยครับแม่ไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้เจษฎาลังกาครับเจ้านาวบอลอยู่ที่นพดลโอ้โห นู่นเลยครับอาคารเลย
ครับ เขาเรียกว่าในหอให้ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์นะมันให้เข้าไปเห็นแล้วนะ
เจ้ายักษ์ครับเจ้ายักษ์ โอ้โหเนี่ยชนะนี่จะมีแมตช์ที่สี่เลยครับในช่วงเวลามาสองสองทุ่มกว่าสามทุ่มนะ
สามทุ่มสามทุ่มชิงประชาชนทั่วไปประมาณนั้นนะครับ
โอ้โหมาอยู่ที่ทางด้าน สารีนาสั่งลุย สารีนายกมาจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหแต่ดูมันเล่นกันไม่เหมือนแมตช์ที่สามเลยโอ้โหไม่มีเลยครับ
จะเตะวางยาวเรื่องนี้ต่อมาให้อะไรนี่อะไรนะหมายเลข
เจ้านาวครับ
หมายเลขเจ็ดกระโดดไป
เจษฎาลังกา แล้วยกมาที่ปานวัฒน์โอ้โห
โอ้
ยังมีหมายเลขสิบแปดครับมาเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับเป็นลูกคอร์เนอร์ของด้านหมอนทองวิทยา คอร์เนอร์ครับ โหอาจจะมีแฟนคลับผู้ใหญ่ถามหานะตอนนี้เสียบลูกชิ้นอยู่ในงานนะเดี๋ยวมานะ เออโห คนกำลังแน่นเลยครับเวลานี้ผู้ใหญ่เนี่ยรับผิดชอบร้านหลายร้านนะ
มา
ในงานนะครับอยากมาดูเกมกันต่อ
หมายเลขสิบ หมายสิบลงมาส่งไว้หมายแปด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 สรินามาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ดึงช้าหน่อยครับเพราะว่าเร็วมากเร็วมากไม่ทันนะเด็กมันวิ่งจังเลยก็เร็วมากไม่ทันแล้วเปิดทะแยงต่อกับมานี่แบบตาภาคได้เลยนะครับตรงนี้นี่ไอ้คนนั้นส่งคนนี้คนนี้ส่งคนนั้นนะไปดูกันต่อมองไม่เห็นแล้วไหลต่อเอามาโผล่มาใกล้จะป้อมได้ไปให้เจ้าตะเกียวสปีดตามทันทันไม่ทันทันไม่ทันไม่ทัน
ดาวซันโวของทางด้านชารีนาสั่งลุยนี่มีลุ้นอยู่นะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเจ้าทัชพลนะเจ้าด้านะครับสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดนะยิงไปแล้วสี่ประตู ตอนนี้นี่มีใครบ้างเดี๋ยวเราลิสต์มานะหลังรอบชิงนะแล้วก็จังหวะนี้อย่างไรอยู่ที่ด้านสารีนาสั่งลุยแล้วก็ ยังไม่ผ่านบล็อกของด้านเจ้ายักษ์ครับ
เจ้ายักษ์อีกแล้วนะครับดูบังนูดนะโอ้โหไม่รู้ผ่านใครกันได้นะมองไม่เห็นแล้วนะครับ
มองไม่เห็นครับมันต้องเดาไว้ก่อนนะฮะ
จะจะขึ้นอัฒจันทร์ก็ไม่ได้ครับกลัวสามสูงอีกนะ
เห็นคอร์เนอร์ของทางด้านสารีนาสั่งลุยสารีนาโยนมาไม่ผ่านนภัสทุบออกมาก่อนเก็บได้แถวสองโชกูละครได้ซ้ายยังเก็บได้แล้วปาดเข้ามาแล้วก็อย่างไรโอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยครับฝั่งนี้
ไม่เห็นมองไม่เห็น <laughs> ไม่ว่าอะไรครับยืนไปเออผมก็ว่าอย่างนั้นแหละมองไม่เห็นมองไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาครั้งนี้เขาพากันเลยนะ <laughs> เขาว่าอย่างปานเลยคนภาคอย่างไรผู้ใหญ่เว้ยเราก็ปานไปเรื่อยนะ
แหก คนดูเห็นนะครับคนภาคไม่เห็นไม่เป็นไรนะว่ากันไปต่ออยู่ที่ด้านเจ้าข้องขยับถ่ายทางซ้ายมาที่อัคนีภูสุสูงขยับถ่ายมาทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายขยับขยโยกขยโยกแล้วก็ขยับมองหาเพื่อนแล้วจ่ายจังหวะนี้ขาดแล้วเจอสวนแล้วทางด้านทางด้านโอ้โหซาดีนาแล้วก็ยังไงโอ้โหติดทางด้านของทางด้านวรกรวรกรวากมาที่เจษดาลังกาเจษดาขยับแล้วก็ได้ขวา ยังไม่เข้าก็กับถากหน้าโกงหลังไป ผู้ใหญ่ปั่นอยู่ในคอมเมนต์นะตัวไม่อยู่นะครับ อยู่ในคอมเมนต์นะ
ใครนะเขาว่าอะไรนะซารีนา
สารีนาที่ว้าวอ่ะเนี่ย
เอ อก็เจอเฮ้ยบังเมนบังเมนไอ้ไอ้ถือธงน่ะมันอยู่ไหนวะไอ้ถือธงทาหน้าน่ะเดินโชว์ตัวหน่อยดิเอ้ยเดี๋ยวพักครึ่งเดินโชว์ตัวหน่อยเว้ย
ถ่ายมานี่เจษดาเจษดาลังกาไหนมาที่สุทธิพงษ์และเล็กโอ้โห
ไอ้
ยังอยู่ก็จะได้สารีนาสั่งลุย
เอาหน่อยเว้ยสรีนาเอาหน่อยเว้ยสู้ๆหน่อยเว้ยเด็กมันแค่มีแรงนิดเดียวนะ
โอ้โห
เออ
ครับยังเป็นผู้รักษาประตูด้านสารีนาครับสุดเหนียวเลยครับจังหวะนี้ยังทุบทิ้งมาได้
มันก็เป็นเพียงเออต้องสู้หน่อยนะมึงนี้มึงนี้เอาหน่อยเฮ้ยโอ้
เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหเจษดาครับแป๊กไปหน่อยครับแม่ลุนเร็วหลังไป ลูกตั้งเตะของทางด้านซารีนาสังลุย รอบรองชนะเลิศคู่ที่สองครับใครชนะจะผ่านเข้าไปพบกันทางด้านปากคลองสิบเจ็ดครับ เอาไปรอชิงแล้วทางด้านปากคลองสิบเจ็ดจังหวะนี้ลูกหัวแล้วเก็บได้แดนกลางของด้านซารีนาสั่งลุยมาที่หมายเลขสิบแปด สิบแปด สายหนักๆจังหวะนี้ดีดไปแล้วก็ยังไงอยู่ไหม
ส่งไปคนนั้นส่งไปคนนี้ส่งไปคนนั้น
แล้วมีเปลี่ยนตัวของด้านซารีนาสั่งลุย
แม่อาจารย์ก็จัดชุดใหญ่ให้คนดูเลยนะครับไม่ใช่ชุดสำรองในชุดใหญ่แม่อาจารย์นี่เป็นงานเลยนะครับคนมาขนาดนี้เป็นท้องที่หมอนทองด้วยนะครับอาจารย์ก็จัดชุดใหญ่ให้เลยนะ
หันไปไหนนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับแตงกิ้วบรรณวัฒน์พาแหวกแหกไปหนึ่งในตัวนี้ติดทางด้านสารีนาสั่งลุยเคาะมาแล้วเคาะมาทางซ้ายริมเส้นหมายเลขสิบเอ็ดเลี้ยงจี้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 เข้าไปแล้วก็ยังไงจังหวะนี้โอ้โห ผ่านหน้าก็ออกไปครับผู้ตีนลูกทัชให้เป็นลูกเตะมุมของทางด้านสารีนาสั่งลุย ลูกเปิดของทางด้านซารีนาครับซารีนาเปิดเข้ามาแล้วก็ โอ้โห
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
นะ
<laughs> ไปดูกันต่อนะเออ
แชมป์เงินรางวัล สองหมื่น บาทครับในรายการนี้นะฮะ เป็นงานการกุศลของโรงเรียนสุเหร่าของสิบแปดนะครับที่ตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นงานประจำปี จังหวะนี้ยกมาไม่ผ่านทางด้านซารีนาสั่งลุยขยับมาจังหวะนี้ลูกหัวและเก็บได้ หลังอยู่ที่ซารีนาเก็บได้แถวสองวรากรยกมาแล้วก็เจ้ายักษ์ครับ เจ้ายักษ์นพดลนพดลเรียบร้อยยังอยู่ที่เจ้าป้อมแหวกแหกไปแล้วผ่านที่เจ้านาวเจ้านาวอย่างไรถ่ายมาที่อัคนีโอ้โห ซี เค Here we go Here we go Here we go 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 ประตูที่สองของด้านหมอนทองวิทยาจากผู้เล่นหมายเลขสิบของเจ้าป้อม
ดูบอล
อัคนี
กับดูทีม
ผู้สุดแสงครับโอ้โห ผู้สุดสูงครับโอ้โหลูกนี้ เต็มข้อแล้วแหวกแหกอากาศเสียบคานเข้าไปครับโอ้โหเหลือเหลือรับประทานครับผู้ต่อสู้ว่ากูก็ไม่ไหวเหมือนกันลูกนี้ของซาดีนา โอ้โหเอาเลยครับหนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ โอ้โหเอาเลยครับซาดีนาต้องเปิดใส่แล้วลองไกลๆมาเลขแปดสิบแปดครับแม่
โอ
รวมหลัง้ไป
ฟอร์มที่มาเร็วแรงนะลูกนรกหายไปไหนมันก็พอเจอเด็กหมอนทองเตะได้นะครับเด็กๆพวกนี้ไม่มีปัญหาครับเตะไปไปมา แม่ไม่เป็นไรเล่นหนักๆในเกมได้นะครับไม่ใช่ไปเกรงใจว่าเขาเป็นเยาวชนหรือว่าเป็นดาราอะไรนะครับเล่นให้มันตามเกมโอ้โหรอบแรกๆมาเร็วแรงในวันนี้ทำไมไม่เร็วซะแล้วนะครับซารีนา
มาใหม่ข้างด้านแตงกิ้วพนวัฒน์ให้มาที่ทางด้านวรกรช่างเข็นดีกับเจ้าเตจังหวะนี้ลูกฟาว หวานทองวิทยาครับตอนนี้ ออกนำอยู่สองสกอร์ด้วยกัน โอ้โหนี่เป็นแมตช์ที่สามของวันนี้แล้วนะครับแมตช์แรกนี่รอบแปดทีมสุดท้ายครับเอาชนะทางด้านสอพงราชนะโอ้โหที่ว่าขนชุดใหญ่มากระพริบมันเลยครับ เอาชนะไปสกอร์สี่ต่อสองครับหลายคืนมาที่นภัสหัสสวย แล้วก็ไปเจอกับราชนาวีแล้วกลับมาเล่นรอบรองโอ้โหนี่แมตช์ที่สามครับแล้วเข้าชิงก็จะเป็นแมตช์ที่สี่เต็มๆของด้านหมอนทองวิทยาอยู่ที่ทางด้านนพดลนพดลมาที่แตงแตงกิ้วยกมาแล้วก็ Go He better go
พี่บรกา
He better go
พี่บร โก
He better go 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 ครับโอ้โห เจ้าป้อมอัดลูกที่สองของตัวเองในแมตช์นี้ครับโอ้โหลุ้นแฮตทริกแล้ว โอ้โหซัดลูกนี้เต็มข้อแล้วเสยเข้าประตูไป
ขยับรถคันนี้เหรอ อ่ะใครขยับรถหน่อย
ประกาศนะครับ รถยนต์อีซูซุ สี่กตเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับก็ขออนุญาตนะครับขยับรถยนต์นิดนึงนะครับพอดี อ๋อจอดอยู่ข้างนอกนะครับ หน้าร้านยี่สิบนะครับ สี่กตเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับช่วยขยับรถให้นิดนึงนะครับจอดอยู่ ไปที่รถด่วนเลยครับตอนนี้มีคนเฝ้ารถท่านอยู่นะฮะ เดี๋ยวนี้เป็นลูกฟาว โอ้โหนพดลเรียบร้อยด้วยครับ ศิษย์พี่กับศิษย์น้องเลยครับนี่เจ้าโชกุนนี่ศิษย์พี่หมอนทองวิทยารุ่นที่แล้วนะเพิ่งจบไป อัครพลผลเจริญกับกัปตันทีมของหมอนทองวิทยาในปีที่แล้วนะ
นี่ก็มาได้อยู่ครับอ่ะ เออ
อีซูซุดีทีแม็กนะครับนิวเซเว่นนะครับ มิวเอ็กนะครับ เป็นมิวเอ็กครับสี่กตเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับไปที่รถของท่านด่วนนะครับ สี่กตเก้าเจ็ดเก้ากรุงเทพมหานครนะครับสี่กตกไก่ต่อเต่าเก้าเจ็ดเก้านะครับไปที่รถของท่านด่วนนะครับตอนนี้ตำรวจมาล้อมล้อมรถไว้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าไปขวางทางร้านเขาอยู่นะ ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
อาจจะต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าคนมายืนดู
อาจจะต้องรอหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเป็นแฟนบอลนะเพราะเขาไปจอดข้างนอกกันแล้วนะ สี่กตเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานครก็ตอนนี้ ล้อมรถไว้หมดแล้วนะใครเป็นเจ้าของรถไปดูด้วยนะครับ ยังไหวนะเจ้ากล้องนะโอ้โหวันนี้ไม่มีเจ้าซีด้วยนะครับ ของด้านหมอนทองเกียร์มาจังหวะนี้มันเก็บดาวซารีนาสังลุยสิบเก้าเจอแซงไปจังหวะนี้เจ้ากล้องเจ้ากล้องต้องขยับมาที่เจ้าป้อมเจ้าป้อมอาคานีอาคานีลุ้นแฮตทริกอยู่จังหวะนี้แล้วบอลกันโอ้โห โอ้ดูการเข้าทำบอลเจ็ดคนของแกครับแม่
นี่แหละครับถือว่ามีสิบแผนยี่สิบแผนนะนี่มาอีกสามแผนผมเห็นเนี่ยนั่งดูอยู่นี่นะ
แผนมาเรื่อยๆเลยครับทางด้านหมอนทองวิทยาของอาจารย์สกลเกลี้ยงเสริฐครับ หยับถ่ายมาที่ผู้รักษาประตูของด้านซารีนาสั่งลุยครับ โอ้โหว่าเหนียวเหนียวครับโอ้โหเจอสามลูกไปไม่รู้จะป้องกันยังไงครับปนวัฒน์หนึ่งแล้วก็อัคนีสองครับตัวนี้ เปิดบอลยาวไปเลยแล้วแม่ผ่านหัวของด้าน อัครพลวรกรยังอยู่ครับเราฝากมาที่ทางด้านแตงกิ้วแตงระแตงกิ้วย้อนคืนมาที่ทางด้านสุทธิพงศ์สุทธิพงศ์และเลขบังและบังนุชให้มาที่วรกรช่างเขียนดีวรากรเปิดบอลทะแยงมาให้เจ้าแบเจ้าแบเอาบอลลงได้แล้วอย่างไรมองขยับขยับแหวกแหกแล้วให้มาทางด้านวรกรแล้วจังหวะนี้จับลั่นไปครับอัคนีเสียบอลทางด้านสารีนาสั่งลุยมาจังหวะนี้หมายเลขหกหกแล้วก็หักคอมาแล้วหมายเลขสิบเอ็ดอัครพลอัครพลแหวกแหกไปได้ไหมแล้วก็อย่างไรแล้วเปิดมาออกหลังโป้
แหมนะมองไม่เห็นแต่ก็ไปได้นะครับเออนะ
ต้องเดาๆคำๆไปครับแม่ มีมากี่จังหวะแล้วมันก็ต้องหักหักกระชากกระชากเปิดนี่แหละ แล้วเปิดยาวมาในวันนี้เก็บได้ที่แต่กระแตงกิ้วกับชุกรอนชุกรอนให้มาจังหวะนี้หลุดมาถึงไหมแล้วก็ถูกสาวตัวอ่านเกมว่าออกมาตัดไว้ได้ซาดินาทางโลสกัดที่ออกไปก่อนลูกทุ่มของด้านหมอนทองวิทยา เปลี่ยนตัวครับของด้านซาดินาสั่งลุย
เห็นตัวเรื่องมา
ลูกทุ่มครับทุ่มใกล้ๆครับเจ้าแบจังหวะนี้ย้อนคืนมาที่เจ้ายักษ์ยัดกลางมาที่วรากรวรากรช่างเขียนดีขยับยังอยู่ครับจังหวะนี้ยังไรแล้วก็เป็นลูกฟอล โอจ่ายมาอยู่ที่ทางด้านสารินาสั่งลุยสารินาถ่ายมาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเจ็ดสิบเจ็ดเป็นต่อเป็นต่อจากวอพกรุงเทพขยับถ่ายมาแล้วอย่างไรยังอยู่ที่หมายเลขหกขยับจะพยายามแหวกแหกไปแล้วแทงมาทางขวาก่อนครับหมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดแทงมาที่ทางด้านบนแล้วยังไปไม่ได้ต้องกลับมาก่อนครับโอ้โหสารินาสั่งลุยอย่างไรครับพลิกนรกมาสองเกมแล้วแล้วก็อยู่ที่ทางด้านซารินา ขอคืนมาริมเส้นฝั่งขวาหยัดมาที่หมายเลขแปดสิบแปดและจังหวะนี้เป็นลูกฟาว
ซารีนานี่ก็มาเจอตะแข็งแข็งกันสิบเอ็ดศอกนี่นะ
โอ้โหเจอมิราชอบอย่างนี้โอ้โหแข็งโป๊กทั้งนั้นเลยครับแล้วก็มาเจอหมอนทองในรอบรอบชนะเลิศ
เจอ ราชอบนะครับ ไม่มีเบาเลยครับสำหรับบังนีนะวันนี้
แล้วจังหวะนี้พลิกดึงครึ่งหลอกยังไงโอ้โหยังมองไม่เห็นเลยตอนนี้แล้วก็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 ยังอยู่อยู่หรือเปล่า อยู่ไหนไม่รู้แล้วก็หลุดมาโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วก็จะโต้กลับเจ้าแบเจ้าแบดึงแล้วก็จะจ่ายจังหวะนี้ไม่ได้ติดเจ้ายักษ์เคลียร์ทิ้งไปก่อนแล้วจังหวะนี้ยังเก็บได้เร็ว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 เจ้าป้อมเก็บได้แดนหน้าและไหลมาที่แตงกิ้วแล้วก็
เจ้านู้นเจ้านู้น
แม่ ชาร์จไม่ทันก็เจ้าเตรากร
ซารีนาเอาหน่อยครับซารีนาเอาหน่อยครับซารีนา
ไหลมาอยู่ที่ด้านเป็นต่อครับจะเปิดเกมขึ้นไป กดมานี่ชัยนาสั่งลุยจังหวะนี้ แล้วจ่ายมาทางด้านเส้นฝั่งซ้ายเป็นแล้วเป็นต่อ เป็นต่ออย่างมองหาเพื่อนแล้วโยกยาวมาไม่ผ่านหัวของวรกรเก็บได้ด้านกลางเจ้าเตวรกรข้างเขียนดีจังหวะนี้ยังตามไปตันไม่ได้แล้วยังอยู่ที่ทางด้าน ซารีนาสั่งลุยซารีนาสั่งลุยโยกยาวมาแล้วเอาบอลลงนิ่มเลยทีเดียวก็จังหวะนี้อย่างไรขยับมองหาเพื่อนแล้วเปิดไม่ผ่านหมอนทองวิทยาแล้วจังหวะสวนเจ้าแบมาที่ เจ้าแตงแล้วมาที่เจ้าแบโอ้โหจังหวะนี้สกัดทิ้งไปก่อนครับอยู่หรือไม่ครับแม่ลุกเลยออกข้างไป อ้าวยังอยู่ครับแม่แล้วอัคนีอัคนีแทงมาที่แตงกิ้วแตงกิ้วมาที่เจ้าแบทางขวาหมอนทองวิทยาขยับแล้วก็แล้วก็โอ้โห แล้วก็ผ่านมายังไง สารีนาสั่งลุยหมายเลขหกขับมาที่หมายเลขขวามาทางด้านขวา และเบิร์นมาที่หมายเลขหกของด้านสารีนาสั่งลุยควบจีมาแล้วครับพลอาคาราพลพลเจริญสินว่าได้ไหมไม่ว่าไรลูกทุ่มของด้านสารีนาสั่งลุย
ซารีนานะครับต้องเอาหน่อยนะมาช้าๆมั่งนะเออ
ขอให้เป็นลูกฟาวล์เลยครับ
เร็วไปทันแล้วแม่งเล่นกันไม่หยุดเลย
เป็นลูกฟาวล์เลยครับระยะอันตรายเลยทีเดียวครับ ตามหลังอยู่สามก่อนลูกแรกต้องมาก่อนทางด้านซารีนาสั่งลุย ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ของซารีนา แล้วปั่นเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหแม่เร็วหลังไป แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปครับแม่ในทางด้านหมอนทองวิทยาครับออกนำทางด้านซารีนาสั่งลุยอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวพักให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะได้พักแก้เกมกันก่อนกันเดี๋ยวกลับมาลุยการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อ
คู่ต่อไปคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบางไทรจูเนียร์จะพบกับหมอนทองวิทยาอยู่สิบสี่ขวบนะ
โอ้โห
คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปนะ
เดี๋ยวแฟนๆฟุตบอลนะ ดู
มีนโบกธงหน่อยด้วยมีนเว้ยมีนโบกธงหน่อยเนี่ยเนี่ยมาเดินออกมาแบบนี้มึงเออเด้ดูดู
ดู นี่ครับกองเชียร์ครับนี่ครับตัวที่ไปสนามสูบนะแม่
ตัวนี้ไปทุกที่นะครับที่มีเขานะถ้าไม่มีเขาคือว่าเขาไม่ได้ไป
ไปตั้งแต่รอบ อ่า